นะคะ เตรียมตัวหาจิกรอนะคะมื้อนี้นะคะ เห็นเขาหาจิกรอแล้วก็ได้หลายนะคะ ก็เลยพากันมาตะลุยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้นะคะย่าย่างมาได้ประมาณสองสามนาทียังบ่เห็นพอโตพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ผ่านตาจักโตจังสิจังใดนี่สิได้กินน้ำเขาบ่นอสิได้กินน้ำเขาบ่นอนี่เนาะเนาะก็ได้จิกกี้เนาะ บ่ได้หยังก็ได้จิกกี้จิกกี้ขี้ควายอะ
ใส่จิกี้เขาว่าอยู่เนาะ
ไผ ไผ
อะไรเนี่ย
โอ้นี่ค่ะตัวหนึ่งเห็นแล้ว
ตัวหนึ่ง
มาแต่บุกด้วนหนึ่งตั้งหลายนาทีเห็นแล้วตัวหนึ่ง
สิตุ่มปนบ่ล่ะ
เอาจับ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 
อยู่เสียโอ้ยลูกแอร์มันก็หูทายเนาะนี่ลูกแอร์
ไผ
นี่ในดวงไฟกูน่ะ
โอ้นี่
อืม
โอ้มันหน่อยแห้งอันนี้เอาบ่ได้ดอกนี้หน่อยอีหลีเหรอ โอ้กอดอันนี้น้อยมากตัวน้อยมาก อันนี้ปล่อยให้เขาคือสู่ธรรมชาตินะคะ น้อยแห้งอีหลีเอาบ่ได้ อ้าวเก็บบักแอเด้อค่ะแม่นเนาะเก็บบักแอเนาะ
เก็บ
เก็บบักแอเดี๋ยวก็กินได้นะคะเก็บไปก่อนละกันนะคะนั่นจิกรอบ่ได้ได้เก็บบักแอก็ยังดีเนาะนี่ เห็นบ่คะเก็บบักแอ ได้อีกแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ
อาปุ๊บ มันแห้งเนาะ
<laughs> นี่ค่ะ
มาสิพอตัวนี้
ได้อีกแล้วตื่นเต้นเด้อค่ะกลัวสิได้บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะเอาจริงเอาจังแฮง นี่ค่ะมากันสองคนกับ พี่สาวแต่ว่าแต่ละคนกับพ่อบ้านกันยางมาใกล้เติบแล้วค่ะเพราะก็ได้ นะคะ อันนี้ก็ได้เขียนบักแออีกแล้วตัวหนึ่งค่ะ บ่ได้จริงหรอกก็เก็บบักแออีกคือเก่านี่ตัวที่สอง ตัวที่สาม บาดเป็นกิโลกิโล
นี่จะบอกเขาเยอะไปก็ได้
เอาหาจะได้ ใหญ่แน่อยู่แต่บ่ใหญ่แห้ง กวดทุกอัน นี่ค่ะ ได้อีกแล้ว จิ้งหรีดหรือจิกหลอ อ่ะ
ถามดูใกล้ว่าดูใกล้สิมาบ่ บ่ ใกล้สิมา ขอบคุณ
กูเอากูเอานะ
ว่าที่จะบ่ได้ประตู
โอ้ได้เยอะแล้วนะคะ น่าจะได้ป่นแก้วหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้เรามาสองคนนะคะเอามาไต้จิ้งหรีดค่ะที่นาริมคลองหนองน้ำสร้าง แม่นิชากับแม่ละวิค่ะวันนี้มาไต้จิ้งหรีด หรีดก็จะอยู่ในบริเวณใต้ฟาง
นี่ก็แอบ ไปถามเพียก็ได้ที่ก็บ่อิหยัง
นะคะตอนนี้ก็เป็นรุ่นจิ๋วๆนะคะเราไม่เอานะคะเราเอาไว้ก่อนเพราะว่าเขาเล็กมากนะคะ โอ้นี่ค่ะนี่ค่ะก็มาแล้วค่ะยังมียิบนะคะแต่ก็หน่อยอยู่นะคะนี่ชักอะบ่ได้เอานะคะที่ทายเบิ้งซื่อๆค่ะว่านี่ค่ะอยู่ในขี้ดินเขาจะอยู่แบบนี้อยู่ใต้ฟางแต่ว่าเฮาก็เอานะคะรุ่นนี้นะคะเฮาก็สงสารเขาอยู่ให้เขาเติบโตก่อนนะคะนี่ค่ะหาจิ้งหรีดนะคะกลัวสิได้แต่ละโตสมเขาขายกิโลละสองร้อยนะคะจิ้งหรีดหน้ามันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะนี่ค่ะ ตายก็สิตายคุณแม่ละวีเห็นแล้วค่ะคุณแม่ละวีเห็นแล้วค่ะคุณแม่ละวีเห็นแล้วค่ะ หลายแห่งค่ะคุณแม่ กูปั๊บกูปั๊บเลยค่ะ คุณแม่ละวีกูปั๊บกูปั๊บค่ะคุณแม่นิชาก็ถือคู่ค่ะคุณแม่ละวีกูปั๊บกูปั๊บเลยมันหลายแห่งค่ะเพิ่งมาเห็นอยู่มองนี้ละค่ะหลังจากย่างไปกิโลกิโลหาไม่เห็น กูอยู่ปั๊บปั๊บ โอ้หลายอีกแล้วค่ะนี่ค่ะคุณแม่ละวีเต็มที่เลยค่ะ
ทุบแล้วก็แนมบ่เห็น ทุบแล้วก็แนมบ่เห็น
หลายแห้ง ทั้งข้านทั้งหยังเลยค่ะตอนนี้ จากจาก จากมันมาจากไหนทั้งข้านทั้งคูบค่ะทั้งข้านทั้งคูบค่ะเอามาได้หลายแห้งจากว่าแบบไหนจากว่าได้หรือว่าได้หรือว่าเสียหลักกับมู
กูเห็นแต่หน้ากูก็พอ
เออ
เห็นหน้ากูว่าน้ำมันย่อย
อู้ได้หลายแห้งค่ะ เราวีแห้งเบิงโอ้ได้หลายเด้อค่ะนี่หลายเติบสำหรับมือใหม่ยังเฮ้านะคะวันนี้นะคะนิชากับรวิภานะคะมาใต้จิกลีจิกหลอนะคะเสียบเสียบงูลามือเจอกัน มือนี้เมื่อยแห้งค่ะลบพุบลบภาพ เดี๋ยวเด้อมือนะคะฝีมือของนิชาแอนลวิภานะคะลวิภาแอนนิชานะคะเราไปใต้จิกหลอกันนะคะจิกหลอก็คือจิ้งหรีดนะคะนี่ค่ะโอ๊ย จะออก ได้เนี่ยอยู่ได้ค่ะได้หลายเติบอยู่ค่ะ นะคะแล้ววิภาเป็นคนไต่นิชาเป็นคนถือคูนะคะ <laughs> เพราะว่า เออ